ก่อนพอ โอ้ย โอ้ยละฟ้าเออเอ้ยฟ้าห้องไทย แล้วกวมนครเมืองกายบ้านนางอัวมือจุงกุม แล้วกวมนครกาสี เห็นแต่ฟ้าห้องคอน ละสาวคำนางว่าผู้ใดว่าสิได้นกคู่ซ้อนสังเที่ยวห่าง อยู่บ่เศร้า โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนา เอ้ยละนา ละมาบัดนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ละโลกียะมนุษย์เฮานี่หากมัวเมาทางกิเลสพ่อแม่เอ๋ย โอ้ยเด้นอ ละเสื้อว่าสังขารา โลกบ่ตั้งเที่ยงมันเสมอดามดังนิพพาน ละในคราวนี้อัวได้มาเกิดบ้านกำไฟนครไกล ละความสบายอยู่ในสวง เถื่อละยามในข้าวหน่อย และในเดี๋ยวนี้ อัวได้เป็นสาวขึ้นสิบหกปีสอนใหญ่ โอ้ยเด้นอ และแม่ได้หักนาดหน่อยเสมอดำแม่นดังตา และคนชาวเมือง บ่มีไผดอกกา มาเว้าต่อขอหัก มีทหารองคลักษ์แหวกระวังหัวสาย และเจ็ดวันที ละนางเคยลีลาภายไปสมสวนนอดงดอก ออกประพาสเที่ยวลินตามของบ้านลูกพญา และผู้เป็นแม่ ก็บ่เคยปากกาปล่อยดาประจานขวัญ และมีแต่สอนอยู่ในของ หีดประเพณีบ้าน และวันนี้บัวบานซอยสิขอลาลงแกง พร้อมสนมนอนาดน้อยไปซ้อมเล่น แม่นอยู่สวนนานวลนวล โอ้ยนอโอ้ยนา เอ้ยละนา สบายดีพี่น้อง สมุนน้ำไปตามเรื่องบอกขึ้นใจเมตน้อย อัวคานั้นเป็นซื้อข่อยในเรื่องทาแสดง อัวเองก็เป็นลูกสาวของพ่อ พ่อพ่อมาสีและเมจันทา แต่ว่าเจ็ดวันที่สี่วันมืออัวก็เคยไปล่าพ่อกับแม่ ออกไปส้มสวนดอกไม้ ไปเก็บม่อนอยู่ป่าอยู่สวน แต่ว่า ป้าเตงเพิ่นไปทางใดเนาะว่าอีแม่ คันสิว่าว่าป้าเทงผัดเพิ่นก็น้อยใจได้ปานนี้นะเพิ่นว่าอยากให้เอิ้นเพิ่นเอื้อย เอื้อยเทงเอ้ยเอื้อยเทง ขึ้นมาหานางอ้วนเนี่ยเอื้อย
เออ กอดน้อง กอดน้องให้แน่น
สิบ่เหม็นขี้แห่บ่ล่ะ
ๆอ้อมแขนของอายบ่มีอายุ พอแล้ว โอ้ยผัวของคือเสียบได้เสียบดีแท้
มาไวๆนะเอ้ยมันสิสวย
นั่ง
โดย
เอิดมาเอิดเอื่อยมาอย่างแต่เศร้าแต่เพี้ยนแต่อ้ว
คือบ่จังสีดอกเอ้ย อ้วว่าอยากส่วนเอ้ยนะไปล่าพ่อล่าแม่ ไปส้มสวนดอกไม้ไปเก็บม่อนสะดอกเอ้ย
อ้าวมึงก็มาบอกถือของเอื่อยแทลาปฏิมึงจะสวนแล้ว
ไปซะเอ้ยข้าสั่นกับเฝ้าไปซะเนาะ
เออ ไปเผาไป
ขอไปแบบมวนๆซะเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นลองเพลงให้เอื่อยพังมวนๆ
เอาหมักเบาเมียปอยเนี่ยอาจารย์เอ้ย
ลามาบัดนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ลาเพิ่นมาเป็นคนดีคือมีกรรมเอ้ย มาหนาว จอง ลาพ่อแม่เอ๋ยมาเห็นกันแล้วพี่น้องยังมีได้ห่างลา อานิจังโนแม่ มันบ่เที่ยงดอกคนเฮา ขนาดว่าเป็นผัวเมีย ก็เลิกลาน้องกัน ได้ ความในใจหรอกมันแค้น บ่มีแผนคือทาง ยัง ละพ่อแม่เอ๋ยบ่แม่เรื่องต่างต่าง เรื่องเขาหลัง เจ้าว่าแล้วเอ้ย มันเป็น แปว เอ้ย อยู่วังสวง โอ้ยเด้ น้อง โอ้ยน้องเออเออ ละนา พี่น้องเอ้ย ตั้งเต็มแม่จันท่า ได้มีลูกสาวผู้จบผู้งามก็หวงนักหวงหนา ไป ทั้งเหนือทั้งใต้เขาก็ทราบว่าลูกสาวแม่จันท่าน่ะเป็นผู้จบผู้งาม แต่ว่าแต่ว่าขอยานแต่เรื่องเดียวนั่นล่ะ ยานมีผู้สอนล่อนไส้ทั้งเมืองกาสีน่ะคอยบ่มัก ค่ะขั้นเบาพื้นมาย่ามแต่ขอยก็สูนย่ามนั่น คอยขี้เรียดขี้เดียดเบามาละขี้เดียดเอาให้เท่าเอ้ย
โอ้ยจะมาจมยังได้แต่เศร้าแต่เสี้ยวแหละ
แต่เศร้าจังได้ตาเว้นจนสีเที่ยงแล้วเจ้าคือสร้างว่าแต่เท่า
จมอีหยังจมหลายจนเอาสิเฒ่าไว้เด้อ
จะสี่ดอกเท่าเอ้ยคือเรื่องเก่าเข้าหลังขึ้นมาย่ามใดเจ็บใจย่ามนั้นเขาบอกว่าเราเขาจะปืนสินเงียวโลด
เจ็บใจอีหยังเดี๋ยวนี้
คือใจเรื่องแต่กี้แต่ก่อนน่ะแล้วอีเทวีนะแม่ ขึ้นมาย่ามไหนมันสูนใจบ่แล้วอยู่เดียวดิ
เจ้าสิไปคิดให้มันเฒ่าอีหยังพอปะกับปะพอปงกับปงพอปล่อยกับปล่อย
กินข้าวกินน้ำย่ามใดขอยก็ว่าสิลืมอยู่หรอกมันก็คืนพ่อทุกเทื่อเอาโลด ขอยก็ว่าสิลืมอยู่ดอกเขา
อันใดพอปงกับปงไปสาจันท่าเอ้ย
แต่ว่าเนาะเขาก็มีลูกแสนลูกสาวเป็นผู้เจ้าผู้งามจังสี่ปาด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 ไม่ผู้ใดสิมาได้เป็นเขยเฮาเนาะบัดนี้เฒ่า
ลูกสาวก็พูดดีพวามเบิ่งพวามแย่งเนาะสิว่าหยกสิบหกยอนยอน
มันก็งามได้แม่ มันก็งามได้แม่ตัวเฒ่าเอ้ยมันนี่ลูกอ้วกก็แสนสวยแดดเพศแล้วก็ยังบ่เห็นจักบ่ไปทางใดกับ อีเข่งหันก็ได้
ไปไว้ๆเนี่ยเอ้ยยางขึ้นไว้ๆเนี่ยให้สวย
ไปลาไป
หนาว
จังสี่แหละผัวข่อยมายืนสลอสแลอยู่นี่แหละ เออ
ปากคอยสิคาบขั้นใดกับบัดนี้แหละเอ้ยทาคอยเนี่ย
อย่างมาละไปในอัว
คนงามเนาะก็ต้องยางซ่าในจักหน่อย
มึงก็อย่าโพดอย่าโพดหลาย
แม่ พอ ลูกขอไหว้
โอ้ยปาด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 ที่โทษเอา
เอาความสุขจงมีแก่เจ้า
เบื้องหน้าตาลูกสาวเขาปาดที่ถูกคือเป็นผู้จบผู้งามกระดอกกระเดียแท้
มันก็งามย้อน
อ้วเอ้ยอ้วเอ้ย
มันก็ มันก็งามย้อนคอยนี่แล้ว
แม่เจ้าบุญหลายแต่ที่มาเกิดเป็นลูกแม่นี่บ่คืออีเคง ไปเก็บอยู่ถังขยะมาเลี้ยงก็โอ้ยให้ก็
เอาเอาอย่าเว้าใส่มันหลายจนมันสิน้อยมกน้อยใจอัน
อย่าตีอย่า อย่าตีอย่าย่อข่อยนะ
มันก็ปานนกเข้าเอาโลด
นั่นข่อยกี่ไร่ข่อยอะไรผัวคือเรานี่นี่
ผู้ใดสิเอามึงนะเคง
อันนี้ผัวข่อยนี่แม่ ไผบ่เอาข่อยจะเอาข่อยอยู่บ่
จังสี่แล้วลูกหลานเอ้ยเป็นผู้จบผู้งามจังสี่แล้ว คอยย่างคอยไปคอยมาก่อนสิเว้าจาใครก็ให้ยิ้มสักก่อนเด้อลูกหลานเด้อ
โดยแม่
ผู้บ่าวผู้แพ้วทั้งบ้านทั้งเมืองเฮานี่ป้าดสิฮักสิมักสิเอาผู้ใดก็ได้แต่ว่าแม่ขออย่างหนึ่งหาเอาผู้ห่างๆมีมีผู้มีเงินมีคำเด้อลูกหลานเด้อผู้ทุกข์ผู้ยากเฮ็ดให้ใส่หน้าอย่าไปเอาเมียขี้ข้าน
เอา
โดยแม่
เอาละอ้วคือมาหาพ่อกับแม่มื้อนี้มีเวียกอีหยังนาง
คือว่าจังสี่ดอกพ่อกับแม่
ว่าจังไดลูกหลา
มื้อนี้ก็ใกล้สิฮอดวันศีลแล้วอ้วว่าอยากมาลาพ่อกับแม่ ไปเก็บดอกไม้ไปส้มสวนไปเก็บมูล แล้วก็ไปเก็บดอกไม้มาสักการะบูชาสันดอกแม่
เท่า ลูกเขาคือหูจักความแท้ วันศีลสิรับมืออื่นมือฮื้อนี่บ่ฮู้ถึงตัวหยังแต่ว่าลูกสาวเฮาน่ะเกิดมาปุ๊บหูจักคุ้มปั๊บโลดเด้
แม่มาอีนางมันจะไปเจ็บหลอกไม้มาบูชาอีแม่มันนี่ก็ว่าจะไปห้อยดอกไม้มาบูชาอีแม่คือกัน
โอ้ยดีเลยลูกหลาเอ้ยคันสิไปส้มสวนดอกไม้แม่บ่ว่าดอกแนวใด คันวัน
จันท่า
ว่าจังได
เดี๋ยวนี้ลูกเฮาก็ใหญ่เป็นแสเป็นสาวแล้วคอยว่าอยากให้เจ้าน่ะมีหยังอยากบอกอยากสอนลูกเจ้าก็บอก
เอา
อีลา
ให้กูสอนลูกอีก ลามาบัดนี้แหละลูกแม่เอ้ย โอ้โอ้ ยลานางเอ้ยได้ยินบอกแขก
เออ
ยืนพึ่งบึ้งให้กูนกเข้าอีห้าขวานี่ก็ได้
อีแม่ยังกูมาตาตาหายข่อย
ลายับเข้ามา
หายกระสร้างดอกไอ้ก็ขาผัวข่อยสา
ลาลาฟังแม่บานอจากไข่
เฮ้ย
ลาว่าว่ายิงหรือสาย
เออ
โอ้ยหรือสาย ฟังคำจา
เอาคือบ่สนใจข่อยเลย
มัน ดาเบา โอ้ยสิลืมความคำน้ำมีเข่ง ลาแม่ที่สอนในวันนี้คำดีๆเอ้ยแม่สิกล่าว
จางมาโล
ลาลูกแม่เอ้ย เพิ่นมาเป็นอย่างนี้ทำเนียมให้มาเนอ คอ
อย่ามาสำเนียมหรอกแม่เอ้ย
โดยแม่
เล่าไอ้แน่นอขันตีนผมให้ลำเกียงตีนสิ้นให้ลำมาเพียง
แม่
โดยแม่
ไม่ยังเข่ง
ยังมาตีนฉินให้เรียบนี้เตรียมกับบทมั้งหรอกแม่
เป็นหยังมันสิบ่ฟัง
ก็ยอมมาผู้ซ่านี่แล้ว
ละก่อนสิจ้าป่าเบ้าให้ยิ้มก่อนจังว่าจา ละเกิดเป็นหญิงต้อง คำจาอ่อนหวานดอกคือเจ้า
ไปแม่ ก็ยิ้มงามอยู่บอก
งามอยู่เข่งมึงยิ้มย่ามใดเล็กหน่อยไหลตายย่ามนั่น
ก็ธรรมดาแล้วมันก็อำลูก
และแม่สิขอบ้านบอกคำจาผู้เป็น แม่ แล้วอย่าพากันแม่เที่ยวเลย โอ้ยทั้งนั้นเลย ได้ยินบอกเพียง
โลยได้ยินอยู่
เสียง บ่ดี เด้อคำเด้อ โอ้ยน้อโอ้ยละนาง สันตัวลูกหลาเอ้ยเพิ่นบังเกิดว่าเป็นยิ่งหนีทำเนียมให้มันคมคานตีนผมให้ลำเคียงตีนสินให้ลำเพียง
โดยแม่ แม่
ว่าจังใดลูกหลา
หลังจากแม่สั่งลูกแล้ว
นี่แม่
ลูกกับเมียอยากบอกแม่คือกันดอกแม่
โอ้ยมีหยังกะว่ามาลูกหลา
อันนี้ละแม่เอ้ยแม่
ว่าจังใดเนาะลูกหลา
แม่นางเออโอ้โอ้โอ้
อ้ายเสียงน้องสาวข่อย
โอ้ โอ้ ย โอ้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 ยนะอา
มีหยังกะว่ามาลูกหลา
อันเดียวนี้ละแม่เอ้ยแม่ และลูกเป็นสาวสำน้อยอยากเว้าอ้อยลามันดา
โอ้ยสมาเบามวนแท้เนาะลูกข่อยบัดนี้
ออกไปสมมาลา โอ้ยมาลา กินกะจวนหอมเอา
เออไปก็ไปสลูกหลา
และเจกวันนางเคยเข้าไปในสวนป่าไม้ใหญ่แม่เอ๋ย
เพ่งเอ้ยไปแล้วต้อง รักษาน้องดีๆเด้อ
ละโอยเด้นอ และนางอยากสมดอกไม้ตะเว้นไก่คำสีมา
สิพากันอยู่คำอยู่เมินนะลูกหลาเด้อ
โดย ละให้แม่คอยอยู่ท่าอย่าได้ห่วงดอกทางนาง และเดี๋ยวนี้แสงสีทองกินละอองมาลาแก้ว โอ้ยแม่
ว่าจังใดลูก
ลูกคือเป็นนะนี่ละแม่
เป็นจังใดกะยาทะลุล่ำโลด จังใดแม่กะสิคล้องถ่าลูกกลับมาแต่ว่าจะพากันอยู่คำอยู่เมินหลายเด้อเข่งเด้อ
โลคุณนายแม่
และเวลาสมควรแล้วเจ็ดวันออกเดินป่า และนางเลยจะอินอ้อยอยากอ้อยเว้า ต่อแม่นางไว้ได้น้อง ไว้น้องโอ้ยนาเออเออลานา แม่
ว่าจังไดลูกหลา
ลูกเป็นหวัดแม่
โอ้ยเป็นว่าจังสันไปแล้วเบิ่งเด้อเข่ง อย่าให้น้องให้นุ่งนั่นแข้งหมอกแข้งอีหยังหลายเก็บดอกไม้ดอกโตกระมองไหนสูงๆก็ให้ เอ้ยเข่งเป็นผู้เก็บตัวลูก
โดยแม่
เก็บดอกไม้พวงมาลาให้มันงามๆมาห้อยบูทรงบูซาเด้อลูกหลาเด้อ
โดย เอ้ยแข้ง
เออ
หอดโมงไปแล้วที่นี่เอ้ย
ก็แม่นน่ะมันได้สองโมง
ขั้นว่า ขั้นว่าจังสันแล้วพากันไปซะเด้อลูกหลาเด้อพ่อกับแม่ที่เขาไปพักผ่อนอยู่ในในเฮือนโอ้ยเว้ามาแล้วก็เมื่อยหลาย
โดยแม่ข้าสั่นลูกสิฟ้าไปก่อนเด้อสแม่เด้อ
เอาลูกสิไปก่อนบ่สั่น อ่ะไปก่อนโชคดีเด้อลูกหลานเด้อ
เอาไปแล้วเฝ้ามาเด้อลูกเด้อระวังเนื้อระวังตัว
ค่อยไป
ไปไว้เอ้ยไปไว้ไว้
แน่
เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งดีๆเด้อเคียงเด้อ
พอพื้นลูกสาวเข้านี่นะเฮ้ย
เบิ่งแน่ คันเห็นผู้สอนร่อนไส้น่ะถามบ้านถามเมืองเขาเน่เด้อ
แม่นหยังไหนคุณแม่
มึงก็อย่าเที่ยวหลายกูบอก
อาบ่เกี่ยวจังได้จะได้ผัว
โอ้ย จะเป็นพวกจะเป็น
แม่
ฮะ
อย่าบัดจังสี่จังสันเด้
จังใด
อย่ำจะอยู่เฮือนให้จะอยู่ดีเด้อมาเด้ออย่าไปดีบนทาง
เออเป็นหยังล่ะเคียง
ยันรถเหยียบจะตาย
โอ้ย
ว้า พี่ลึกพี่เหลืออะไรมึง
เก่งเอ้ย
คุณยายพอ ก็หน่อยขอสั่งขอ
ไปเลยให้เบิ่งน้องดีๆเข้าใจบ่
โลยก็หน่อยขอสั่งคุณยายพอ น้ำจะอยู่เฮือนอยู่ซ่านจะเบิ่งอีเมดีเด้อพอเด้อ
เออบ่ต้องห่วงดอกอันนั้นน่ะ
เออนั่นมาอีเมตายไปแล้วคอยเอาเจ้าเด้อ
แข็ง มันอึดแนวเว้าบ่อีนี่
โอ้ยอีแม่เอ้ยจะไปถือซ่าเถอะเนาะ
ห่วย เบิ่งที่เฒ่าเก็บมาเลี้ยงยังบ่พอยังปวงเป็นบ้าอีก
บอกพื้นลูกสาวเฮาอย่าคือกันกับเจ้าตอนเป็นสาวเด้อเฮ้ย
อีดีบ่เฒ่าโอ้ย
โอ้ยตอนเจ้าเป็นสาวก็จังซี่ละ
งามเป็นบ่
แต่ จักสิแมนผู้ใดดิเอ๊ะจักสิมีวาสนาสิได้มาเป็นลูกเขยเฮานี่เนาะ
โอ้ยบ่ส่งดอกก็ว่าเค็มนี่นี่
เจ้าคือจะได้ลูกเขยอยู่บ่ลูกสาวเฮาก็ใหญ่เป็นแสเป็นสาวแล้ว
โอ้ยก็อยากได้ละเนาะ ไผสิบ่อยากได้ลูกคำลูกเคย
ลูกสาวเฮาก็ไปแล้วเฮาก็ไปหาผักพรซะตัว
ไปไปไอไป อันเว้าใส่ไม้โลดเฒ่ามันจังได้ยิน
เอาลง เอาขึ้นมาโยโย่นำกันนอกอากาศมันเย็นดีแน่ มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเทา หญิงหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้งผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นละคนมีผมดอยเอ้าจนเป็นละคนมีผมดอยใจลอยคือเมฆไหลลองไหลลองเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้วพี่ได้จำหยุดทำหยุดรักพักใจจะไปรักใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักฉันฉันผ่านเข้าวัดป่าแล้ว หวังเหมือนดวงแก้วแต่แล้วต้องขาดไป พร้อมหญิงชาย คู่นั้นที่เขาฆ่าใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปใส่ละบ่มีไผถาเอ้าไปใส่ละบ่มีไผถาไปคล้องไปเอิญคือเก่าพอเราก็ต้องนั่งสดเหล่าไว้เมาแล้วกาไปนอนร้อนกับอำเภอใจความรักเป็นภัยไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูจะนั่งหรืออยู่เป็นเสรีจะใช้และสมองที่มีทุกวันทุกวีทำมาหากินช่วยแม่พลิกพื้นแผ่นดินให้เป็นพื้นดินทอง ไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจ ไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน เฮ้ยเฮ้ย อดทนละเคยขังใจไว้เอ้าอดทนละเคยขังใจไว้ หัวใจละเคยงอหืนคมคืนในอดีตก็พุนเดี๋ยวนี้พี่บ่มีขอลาทีความรักบางทีหัวใจเป็นคำทับใจบ่ได้ นอนเหลือเลีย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 แผลใจ ให้มันเฮ้อฟื้น ไปไปจะท่าไปก่อน
ไม่ไว้เด้อเอ้ยเทง ย่างมาไม่ไว้ มันสิสวยแล้วเดี๋ยวนี้เอ้ย
ไปยังหลายยัง
มาไว้เนี่ย
เออ
ปาติโท ดอกไม้ซ้ำมางามแท้ละเอ้ย ขึ้นมาไว้เนี่ยเอ้ย
ไปยังอย่างยัง ตามหนทางไปขุนเดินลาง หนทางขับปลาลึกๆกับแม่นมีต้นดอกไม้หลาย
เอ้ย
เออ
เอ้ยเห็นบ่ดอกไม้นี่งามบ่เอ้ย
ก็งามเลยเนาะหลอกสีชมพูครับแน่
เอ้ยอยากฟังบ่น้องว่าสิซุ่มดอกไม้สู่ฟัง
แม่นบ่
อย่างมานี่
เออ
อันเดียวนี้ล่ะพี่เอ๋ยพี่ แล้วมาหัวสวนตั้งแต่เช้าเห็นลมเป่าใบตองกล้วย
อืม
ฝนบ่ห่วยเอาพ่อ เม็ด น้ำหมอกห้อยใบตองข้าง
อาย
เห็นบ่
แม่น่ะเห็นเด้อล่ะเอ้ย
แต่ว่า และจิตใจนางก็หวานซ่อนแสนสะอ่อนเอ้ยอยากมีคู่
แน่นเห็นบอกกูบอกมาแล้ว
พี่เอ๋ ย โอ้ยเอ้ยก็ได้
มึงอย่าเครียด
น้องก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้
นั่นกูบอกมึงอย่าเครียดคือป่า
ย บ่ได้เคี่ยวดอก
มันมวนในซื้อ
ก็นั่นอยากได้ผู้ปากผู้เว้าน้ำนอ
แต่ถ้ามาล่าเลยฮะเป็นแขกเป็นสาวฮะก็อยากไรลูกเลยผัวคือคืนนั่นแหละล่ะเอ้ย
ละโอยเด้นอ ละพ่อเป็นผู้ปากเบา ย้ำสิเข้าแม่นบอนนอน
นั่นเห็นบอกกูบอกไปบอกมาแล้ว
เอื่อยก็เซลเก่งเก่ง
แต่ถ้ามาลาเดี๋ยวน้องหลานน้องยังมาลาจังไรจะได้ผัวคือเพิ่น
ละสองเบื้อง สองเบื้องสองเบื้อง สองเบื้องพร้อมเบ่งก่อนบ่มีผู้สิมาต่อ
อืมจังจัน
ยังเด้อเอื่อย
เออ
ละบ่
ยัง
ทันมีดอกสายยอ โอ้ยสายยอ ฝ่ายขา อีนางน้อง
หน้าตาหน่อก็ยังจับพ่วง
ละบ่ทันมีดอกสายตอง มักเน่าสีเอ้ยทั้งสองบอ
มันก็ธรรมดาแหละฮะกับมอใหม่พุทธาเนี่ยลาเอ้ย
น ขณะยังบ่มีผู้ต้องผู้สู้เนาะ
เออก็จังที่ก็หาเอาโลด
ละบ่มีสายดอกมานอน สอนบ่เทียงเคียงคู่น้องสายบ่ตอง
ปรารถนามันจะข่าวมาเอง
หน่วยมากนาวโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ ยนะ เอ้ยลานา เอ้ย
เออ
ตอนนี้กะ นางอัวกะสิบหกปีแล้วได้เอ้ย
ธรรมดาแหละมึงบัมยังหน่อยตี
แต่ว่า อัวก็คิดอยากมีครูมีสู่มีแฟนคือเพิ่น
ก็ตั้งที่หลังว่านั่งห้อยพวกมาไล่ขาอีแม่เดี๋ยวน้องหล่ะเนาะ
มามามา
เออนั่ง
มานั่ง
อืม
เอ้ย
เออ
แบบอัวนี่ก็สิมีผู้มักผู้ฮักอยู่บ่
กูบอกเขากับมีอยู่หรอเอื้อยเบิ่งย่ามเบิ่งแล้วเบิ่งเอื้อยจะเบิ่งย่ามให้เด้อ
คุณเดชคุณหารเลย
งามบ่เอ้ย
เออ
มันจะไหนโม
เอ้ยใครก็ได้
ก็ธรรมดาแหละคนงามงามคือเอื้อย
ไป
บ่
เออเอื้อยก็ยังงามน้องก็งาม
ไปโมไปไปไปมามาเดชหารมา
จำลำมึงเกิดบนศีลกูเกิดบนศีลหลาบ
เอ้ยข่อยก็สร้างว่า
เอ้าเอ้ยสมัยเยี่ยมเป็นแบนจะได้คุณอาไปที่นี่แหม่
ไอ้กุลา
คือสีดาวแห้งตุ่มผาเนาะ
นาง หลอกมาจะได้งามบ่
มันบ่ทันได้หอดย่ำหนาวตุ่มเป็นหยังล่ะแม่
ไอ้กุลา ไอ้กุลา
หนาวเนาะเอื้อยเนาะ
ใส่เดี๋ยวว่าสิ
เออ
มีสู่มีแฟนมาก่อนคือสิดี
ไปเด่นน้ำผู้สาวยังจะเข้ามาป่าจังสี่บัด
ก็ธรรมดาแหละครับไปเขียนเป็นสาฮะกับมีดอกไม้ก็พ่อได้มอบดอกไม้เพิ่นดู
โอ้ เจ้าบ่ฮู้บ่ ป่าอันสวนม่อนนี่ล่ะผู้สาวมันมาเล่น
ไปเด่นน้ำผู้แสผู้สาวเขาก็เขาในเมืองในบ้างผู้ตัวไอ้าย
คุณเดช อ่ะคุณเดชและคุณหาร เริ่มซื้อเริ่มซื้อเด้ อ่ะคุณหาร
ว่าจะไหนพ่อใหญ่
ผู้สาวนี่ย่ามนี่นี่นะคนกายเฮาเฮ็ดหยัง เพิ่นนั่นทุกมื้อทุกวันนี่เพิ่นก็เก็บมอนปลูกมอน
แม่นจักสันสบ
ปลูกมอนเก็บมอนก็สิ พวงเกียนไฟกลางคืนมาวันเพ็ญเพิ่นก็ลบพวงเกียนไฟแต่ว่ามื้อนี้นะ คิดว่าอยากไปตอนผู้สาวทั้งสวนมอนซะเด้ เอาคุณเดชไปใส่ซะนะ เดชเอ้ย
แต่ว่าไอ้าย
ฮะ
การสิไปเด่นผู้เสผู้สาวนั่น
เอื้อยไปเบิ่งดูดอกไม้ทั้งนั้นน่ะ
เขาสิไปจังสี่สบ ไปนารับลำจังสี่นี่บ่
ไปจังซี่เหรอนี่บ่
ก็จังสั้นน่ะล่ะ นะมึงอยากมาเบิ่งเบิ่งกันมานี่
อันไหนเอื้อย
ป่ายมีแต่ห้อยตีนผู้ใดนี่
ถ้าอ้ายอยากให้ผู้สาวมักอันนี้น้องสิเฮ็ดไปเบิ่ง
ฮะเป็นจังไหน
มีแต่ห้อยตีนเหยียบหลอกไม้เฮาเบิดละ
เขาสิเฮ็ดหน้าลำจังสี่เนาะคุณเดชแม่นบ่ พระสิฟ้าให้หน้าลำจังสี่ เขาต้องแต่งหน้าให้งามๆสักตัวอ้าย
สั้นบ่ เห็นมาบ่ติ
แม่น หน้าขาวเท่าไรผู้สาวแห่งมากซ้ำนั่น
งามคนเอื้อย
เออ
เอาสั้นบ่สู เอาเดี๋ยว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  เฮ้ย มันมีต้นสบับบ่มีต้นแบบเอาจังสิซะ
เจ้าบ่เสื้อคอยบอก
เอาบักเดชก่อนเอาบักเดชก่อน
เอ้า สีร้อง
ล่อบักเดชก่อน
ห้อย
เดช
มันสิคือบ่กูบ่ได้มากผู้สาวใด
เออ เสียไม่กูร้องจะได้สู่ก็ร้องสู่ก่อนตี
บักหานมึงเป็นมือขวากูเป็นมือซ้าย ตายกับมือขวาตายก่อนตัว
กูเบิ่งก่อนขั้นรอกูสิแตงขั้นบ่รอกูก็บ่แตงนี่กูก็ได้
มา ไอ้ เบิ่งไว้ดีๆเด้อ
นะ
เบิ่งไว้ดีๆจับตามองดีๆ
เออเอาเด็ดเอาลองเบิ่ง
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
รับตาลารับตากันใจด้วย งามบ่พี่น้อง งามบ่
งามบ่ งามบ่ไอ้ไปงามบ่
งาม
เฮ้ย
งาม ลุกมานี่ มานี่มานี่
งามบ่ไอ้
งามมานี่
งามก็เต็งคือกันตัว ไปอันนี้เขางามหมดสองคนแล้วไป
แวนสู โอ้ยสมัยลือต
กูงามแล้วคุณเนี่ย
สวย รอบ่ จังสิเลย
จังสีเลยไอ้ ผู้สาวเขามักหนาเขาขาวสิแมนบอกคุณเดช
ไอ้สันบ่สู กูระบ่ฮู้เด้อว่าคนหน้าขาวๆผู้สาวมา เออ เอายังมึงเนี่ย มึงอย่ามาเล่ห์เหลี่ยมเลยมึงนางลงกูแซ่บหารแต่งให้
นางลง
ไปน้ำกันสามคนก็แต่
มึงสิขี้ไล่ผู้เดียวมันบ่ได้เลย เนาะ เออ
จังไดกระจังซะคอยขอขี้ไล่ผู้เดียวได้บ่ ขอขี้ไล่ผู้เดียวก็บ่ได้บ่
เออ